นาบิล อัตนานนะครับ ชนะฮิโรมิ วาจิมะนะครับ เป็นการชนะคะแนนเอกฉันท์เลยสำหรับคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท
อืม
ก็เป็นไฟต์แรกที่ นาบิลขยับรุ่นไปนะครับปกติเขาต่อยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไฟต์เนี่ยตอนแรกประกบเจอแฮกเกอร์ตี้แต่ว่าแฮกเกอร์ตี้ถอน นะครับเขาก็เลยเอาไปเจอฮิโรมินี่แหละแล้วก็ขยับรุ่นไปอีกสิบปอนด์แล้วก็ข้ามไปต่อยคิกบ็อกซิ่งแต่ว่าด้วยความเป็นนาบิลนะผมว่าเขาโอ้โหเขาเก่งทุกกติกาแล้วก็
อืม
อ่า
รูปร่างไม่เสียเปรียบด้วยก็เอาชนะไปนะครับอาจจะมีเสียวๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า weight ยังไม่เต็ม
อืม
แต่ว่าก็ด้วยความที่สูงยาวแล้วก็ ครบเครื่องร่างกายดีก็เอาชนะไปได้เอาตัวรอดได้
คือไม่ว่าไม่ว่าจะ weight ไหนผมว่าก็นาบิลก็ไม่เสียเปรียบใครเนาะด้วยสรีระรูปร่างสูงมากจริงร้อยเก้าสิบถ้าผมจำไม่ร้อยเก้าสิบห้าไหม
จริง ใช่ครับ เออเออเออ
โดยประมาณนะ
ครับผม
แล้วก็ด้วย weight เนี้ยผมว่าน่าจะข้ามเป็นไฟไฟไหม
ก็ไฟนี้เป็นแค่เป็นไฟที่เขามาขัดตาทัพ
เออ เออใช่
เพราะว่าเอ่อไฟต่อไปอ่ะนาบิลจะลงไปต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหมือนเดิม
รุ่นเดิม
อ่าอยากจะไปชิงแชมป์จากโจนาธานเฮกเกอร์ตี้กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ
เฮกตี้
อืม
กับ
ส่วนอนาคต นาบิลบอกว่าอีกประมาณสัก สาม สี่ ห้า ไฟค่อยขยับขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้ weight อาจจะยังไม่เต็มเท่าไหร่
อืม
อืม
นะครับ
แล้วถ้านาบิลสุดท้ายต้องไปเจอแฮกเกอร์ตี้พี่ว่าไง
โอ้โหแบเบอร์ฟันธงเลย
อืม
นะครับชั่วโมงนี้ถ้า weight หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์แบนตัมเวทเนี่ยใครก็สู้นาบิลไม่ได้สูงมากสูงแล้วเก่งด้วย
ยาก
ใช่
อืม
นะครับ
ครบเครื่อง
ก็ก็คิด
ไม่ได้เก้งก้างอย่างเดียวอ่ะ
นาบิลเนี่ยเขาประกาศนะเขาอยากจะเป็นแชมป์โลกหกรุ่นนะครับ
อืม
โห
รุ่นรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันก็จะมีคิกคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยใช่ไหม
อ่าอ่า
ก็ก็อย่างละสองสองเป็นหกนั่นคือเป้าหมายของเขา
อย่างละสอง โห
อืม
อืม
ก็เรารอติดตามว่าจะทำได้ไหม
ก็มีโอกาสทำได้นะ อ่ามีโอกาสนะ
เก่งมากเก่งเก่งเก่ง
เนี่ยอยากรู้จากโปรโมเตอร์สองท่านนาบิลต้องไปเจอใครถึงจะกำราบนาบิลได้อยากรู้
ผมว่าต้องขยับ weight อะจริงๆก็คือมันต้องปล่อยไปจนถึงจะปล่อยที่สุดเท่าที่ปล่อยได้อะสำหรับคนที่จะมามันต้องมันใหญ่กว่าเขาประมาณสักสองโลถึงสามโลอย่างต่ำนะ
อืม อืม
อืม
อืมอืม
แต่จริงๆอะใหญ่ก็ไม่พอนะครับผมเชื่อว่าหมายถึงน้ำหนักนะมันต้องรูปร่างสรีระส่วนสูงอะที่มันใกล้เคียงเขาด้วย
อ่า
ซึ่งมันหายากสำหรับนักชกใน ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นเนี่ย
อืม
เอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าผมว่าสิบกว่าเซนเนี่ยมีมีผลอยู่พอสมควรเลยสำหรับช่วงชกด้วย
อืมอืม ครับ
อืมจริงจริงคือ
ไม่ง่าย
เอา RWS มาข้ามศึกมาเจอหน่อย
ก็นี่ก็นาบินก็ข้ามมาแล้วเนี่ยถึงอยู่ที่เดิมอ่ะก็ไม่มีคู่หรอกนะ
อืม
ใช่
ไม่มีคู่หรอกคือด้วย step อ่า ความเก่งที่มันขึ้นเยอะมากนะแล้วก็เรื่องของรูปร่างสรีระที่ไม่ได้เสียเปรียบใครอ่ะในรุ่นตัวเองเนี่ยเดี๋ยวพอมันไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มตันก็ต้องปล่อยขึ้นไปตามตามสภาพเนาะ
อ่า อืม ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ที่ตอนนั้นที่นาบิลเคยเป็นเสมอกับใครนะตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
ใครนะ
นักชกเอ่อเพื่อนบ้านเรานะกัมพูชา
ลาวเหรอ กัมพูชา
เออ
อ๋อตอนนั้นก็เออเขาไปสบายละ
อันนั้นมันไปมันประมาทมันไปประมาทเขาเออ
เอาเหรอ เออ ก็นั่นแหละผมเชื่อว่าเวทเนี้ยหาคู่ยากต้องขยับขึ้นมาสักร้อยห้าสิบห้า
ใช่ อืม
นะครับหรือไม่ก็ร้อยเจ็ดสิบไปเลยซึ่งอนาคต อนาคตตอนนี้ยัง